ลำลำลำ
ดังๆ
ลำลำท่ากะไทยละสนอจับใจ เสียงน้ำลังไหล เสียงน้ำลังไหล แล้วเบาน้ำ แล้วเบาเร็ว ป่าใส่ดังกืนกืน
ท่องข้อตกลงในชั้นเรียนหน่อย
เรียนพวกเราไม่สนใจเด้อ จะเรียนหนังสือ นับถือวันครู จะไม่งอแง กับพ่อแม่หนู เชื่อฟังคุณครูหนูเป็นเด็กดี
โรงเรียนของหนู
คือ ศูนย์พัฒนาเด็กเล็ก บ้านพลสวรรค์ตำบลกุดสิงคุ้มใหม่ อำเภอเขาวงจังหวัดกาฬสินธุ์
คุณครู
คุณครู ของหนูชื่อั
ด งๆ
คุณครูไฟศรีใสสะอาด กับคุณครูไพลินไซเลสีแสนและคุณครูบุญสรและหอม
ร้องเพลงให้ฟังหน่อย เพลง
เพลง
เรามาโรงเรียนเรามาโรงเรียนเรามาโรงเรียน
สักกระตุกสักกระตุก
ไม่เรามาโรงเรียนก่อน เรามา
โรงเรียนเราเขียนเราอ่านครูเรามีทาน
สนุกทุก
เราเรียนเราเล่น เราเป็น